สวัสดีครับ วันนี้พามาชม รถไฟฟ้า 2 คันนะครับ คันแรก Ora Good Cat ซื้อมาได้ 1 ปี 7 เดือน ตอนนี้วิ่งไปแล้ว 59,000 กิโลนะครับ ส่วนคันที่ 2 ที่ตัดสินใจซื้อเจ้าตัว Neta V นะครับ ดูแล้วเป็นรถที่คุ้มค่าราคาที่สุด ซื้อมาได้ 1 เดือน วิ่งไป 4,000 กว่ากิโลนะครับ หลังจากใช้ รถเองทั้งคู่แล้ว ชอบไม่ชอบ อันไหนมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับคือตัว ออร่านะครับ ก็คือจะซื้อมาสีดำครับ แล้วเราทำหลังคาสีขาวตัวนี้นะครับ ทำหลังคาขาวตัวนี้ รถดำทำหลังคาขาวครับตัวนี้ ส่วนอีกคันนะครับ ตัว Neta V นะครับ ตัวนี้ เราซื้อมาสีขาวนะครับ แล้วเราก็มาทำหลังคาดำนะครับ ตัวนี้ เหมือนหลังคาแก้วครับตัวนี้ ครับผมทั้งคู่นะครับ ก่อนจะมาเปรียบเทียบ ต้องบอกก่อนว่าใช้รถไฟฟ้าเองทั้งสองคัน ชอบไม่ชอบอันไหนเป็นการส่วนตัวนะครับ มาดูกันนะครับ จะเริ่มจากเป็นหัวข้อไปนะครับ ข้อหนึ่งครับคือการกดล็อกรถนะครับ การกดล็อกรถนะครับ ลองมาดูของ ออร่าก่อนนะครับผม นี่เปิดนะครับ อันนี้ล็อกรถนะครับ ล็อกรถนะครับ จะเห็นว่ากระจกจะพับนะครับ ต่อไปมาดูของตัวเนต้านะครับ นี่กดล็อกครับล็อกรถครับ กดล็อกนะครับ ล็อกรถนะครับ จะเห็นได้ว่าเนต้านะครับเวลาล็อกรถนะครับ แล้วจะมีเสียงแตรดัง บางทีรู้สึกเกรงใจคนอื่น ส่วนออร่านะครับ เวลาล็อกรถนะครับ กระจกมองข้างจะพับเข้าที่ชอบเพราะว่าเวลามองเห็นกระจกพับเข้าก็มั่นใจว่าเราล็อกรถแล้วนะครับตัวนี้ ต่อมาจะมาดูข้อ 2 ครับ คือ ภายในรถนะครับตัวนี้ จะเห็นได้ว่าออร่านะครับก็จะ กว้างนะครับ นั่งแบบ ใหญ่กว่านะครับตัวนี้ออร่าจะได้เปรียบครับคือภายในจะใหญ่กว่านะครับผม ก็ที่เก็บน้ำอะไรต่างๆก็โอเคครับ ที่พักแขน ตรงด้านหลังนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ที่น้ำก็2ขวดครับมีที่วาง นี่นะครับ ตัวออร่าครับ นี่เดี๋ยวเราลองมาดูตัวเนต้าครับส่วนตัวเนต้านะครับ ก็ พื้นที่ก็จะแคบกว่านะครับ ก็สามารถใส่น้ำได้2ขวดเหมือนกัน แล้วก็จะใส่ขวดใหญ่ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ที่เท้าแขนก็จะเล็กกว่านะครับตัวนี้ ก็คือตัวออร่าก็จะได้ตัวใหญ่กว่านะครับ ภายในครับก็จะนั่งแบบ นั่งคือ วิสัยทัศน์ที่ดีครับ คือจะนั่งสูงนะครับ ตัวนี้จะนั่งสูงกว่า จะเล็กกว่า แต่ว่านั่งสูงกว่าตัว ออร่านะครับ ตัวนี้ ก็คือชอบก็คือจะชอบตัว ออร่าคือว่าได้ความ ใหญ่นะครับ นั่งสบาย ส่วนตัวเนต้าครับ ที่ชอบก็คือจะนั่งสูงวิสัยทัศน์จะดีนะครับ ตัวนี้ทั้งสองตัวนะครับ อันนี้คือความชอบ ส่วนตัวนะครับ ที่เวลาขับนะครับผม เรามาดูข้อ 3 ต่อนะครับ จอกับการใช้งานนะครับผม นี่ครับจอครับ จอของ Neta ครับจะใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถลงแอปได้นะครับผม สามารถดู YouTube ได้นะครับ คือสามารถลงโปรแกรมแบบ YouTube แบบไม่ต้องเสียตังค์ครับตัวนี้นะครับ ได้แบบสบายๆครับผม เดี๋ยวลองไปดู จอของ Neta ก็จะใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูจอของ Ora นะครับเป็นไงครับ จอของ Neta ครับก็จะเล็กนะครับตัวนี้ แล้วถ้าเกิดจะลงแอปครับต้องเสียเงินเพิ่มครับจะดูตรง YouTube ไปจะดูไม่ได้ครับตัวนี้ ก็จะชอบจอของตัว Neta มากกว่าตัวของ Ora นะครับผม เรามาต่อข้อ 4 นะครับ ระบบการขับขี่นะครับ ระบบการขับขี่ของ Ora นะครับ จะขับ เองนะครับ ระบบในการขับเองจะเสถียรดีนะครับ ตัวนี้ครับ Ora ครับ เวลาขับเองครับ ตัว Autopilot ครับก็จะเสถียรกว่านะครับ ทั้ง Cruise Control นะครับผมเสถียรกว่า แต่ส่วนของ Neta นะครับ การขับขี่ก็คือว่าชอบในก้านครับก้านของเกียร์ครับตัวนี้ จะเข้าเกียร์เข้าอะไรครับ ก็คือจะชอบในระบบในการเข้าเกียร์ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ในการชอบครับ ระบบการขับขี่โดยรวมแล้วตัว ออร่านะครับ ก็จะชอบมากกว่าตัว Neta นะครับผม ไปข้อ 5 นะครับ คือระยะในการขับขี่จากที่รถแจ้งนะครับ อย่างตัวนี้ครับ อย่างออร่าแจ้งไว้นะครับ 79% นะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งได้ 327 ในการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่ตัว นี่ครับระยะทางที่แจ้งไว้กับรถที่วิ่งจริงนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวของตัวเนต้านะครับ 91% นะครับ ตัวนี้ วิ่งได้ 355 กิโลนะครับ โดยสรุปว่าออร่านะครับที่สัมผัสมันนะครับ คือว่าออร่าเนี่ยแบตนะครับที่แจ้งไว้เนี่ยจะหายไปประมาณ 20% นะครับที่แจ้งไว้ ส่วนของเนต้านะครับแบตจะหายไปประมาณ 15% นะครับของแต่ละรุ่นนะครับผม อันนี้ที่ใช้เองนะครับ โดยประมาณนะครับผม
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
เครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ มาฟังตัว
ทำให้คิดไปมากมายแต่
ของ Ora Good Cat ครับ
กลับทำร้ายกันได้ลงคอ
ฟังเสียงนะครับ
ทำให้ฉันเป็นเหมือนคนสำคัญ
ปรับเสียง 16 นะครับ
มาคุยกับฉันอยู่ทุกวัน
ความดังนะครับ
กล้าให้ความหวังฉันทำไม
ความดัง 16 หัวร้อน
ใช่สิเธอน่ะสวยและเธอก็เซ็กซี่เธอชอบคนรวยรวยแต่เรา no money หมดประโยชน์และเธอก็ทิ้งทองอี lady เธอชอบทำให้ผู้ชาย
โอเคครับเดี๋ยวลองไปฟัง
ร้องไห้แบบ crazy เธอมาทำให้
ใน
ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน
Neta V ดูครับว่าเป็นไงครับ เดี๋ยวฟังใน Ora Good Cat นะครับ
หัวร้อนเป็นอย่างไร มันหลอกให้อยากหลอกก็จากไปจะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจนี่แหละอาการหัว
ทีนี้มาฟังในเนต้ามาครับผม
รู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
เสียงความ ดัง 16 เท่ากันนะครับตัวนี้
ไม่มีอะไร
ไม่ได้ปรับนะครับ ปรับแค่
จะให้อย่างเขา
เสียง 16 อย่างเดียว ระหว่างตัวเนต้ากับ Good Cat ครับ
เธอไม่รักไม่รักหรอกคน อย่างเรา ไม่มีอย่างเขาที่เธอต้องการ
ตัวเนต้า V นะครับ ดูจอใหญ่นะครับ
เรามันน้อยบุญวาสนา
สามารถ
ไม่มีปัญญาจะไปแข่งขัน เขาชนะชนะขาดลอยอย่างนั้น จะให้เธอหันมองเราได้ไง เรา มันแค่หิ่งห้อย น้อยแสนหมดแรง
สรุปแล้วก็คือ
สู้ไม่ไหว
จะชอบของเนต้ามากกว่าครับ เสียงก็จะดีกว่าครับ จากการฟังมานะครับ
เขา
ที่ชอบเสียงเนต้านะครับผม
เป็นดังตะวันบนฟ้าไกลที่
ครับนี่เดี๋ยวลองมา ปรับไฟดูนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ ระหว่างตัว Neta V นะครับตัวนี้ กับ Ora Good Cat นะครับ คือจะใช้อยู่สองคันนะครับ ก็จะลองเปรียบเทียบว่าระบบไฟทั้งสองคันเป็นไงนะครับ เดี๋ยวจะลองไปเปิด ระดับความสูงต่ำนะครับ ว่าจะเป็นไงครับ เดี๋ยวจะลองเนต้าก่อนนะครับ นะครับก็สองคัน สรุปว่า ตัว Good Cat ก็จะสว่างครับดูครับดูใกล้ๆ Good Cat ครับ ไฟสีจะคนละสีกันครับ สว่างก็ไม่ต่างกันครับ ออร่านะครับ ไฟจะนวลกว่านะครับ โอเคครับก็ลองดูครับอันไหนสว่างนะครับแต่ถ้ามองครับ ตัวออร่าจะสว่างกว่านะครับผม ชัดกว่านะครับ ขับสะดวกกว่าอันนี้ได้คะแนนออร่านะครับ เป็นผู้ชนะไปนะครับ ต่อไปข้อ8นะครับคือช่วงล่างนะครับตัวของ Ora Good Cat ครับตัวนี้นะครับช่วงล่างครับ มาดูตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของเนต้านะครับจะขับมั่นคงนะครับตัวนี้นะครับ จะขับดีนะครับอันนี้มาดูของตัวเนต้านะครับ ตัวเนต้าครับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนต้านะครับ จากการดูครับก็คือว่าการขับครับถ้าจะให้ดีครับแนะนำให้เปลี่ยนโช้คครับอันนี้เปลี่ยนโช้คโกมันครับ 3,800นะครับก็จะขับดีขึ้นนะครับตัวนี้เพื่อช่วงล่างทั้งสองคันนี้ครับก็คือถ้าเป็นเนต้าครับก็แนะนำให้เปลี่ยนโช้คครับ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วโดยรวมก็คือจะชอบของตัวออร่ามากกว่านะครับ เนต้าถ้าเกิดเปลี่ยนโช้คแล้วครับก็จะดีขึ้นครับผม ต่อไปข้อ9นะครับ V2L นะครับแหล่งจ่ายไฟภายนอกรถนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของเนต้านะครับ การนำไฟ ในรถออกไปใช้ เนตะมีระบบ V2L นะครับ สามารถนำไฟมาใช้นอกรถได้เหมาะสำหรับในการไปแคมปิ้งนะครับ ส่วนตัวของออร่านะครับ ก็ไม่มีระบบ แหล่งจ่ายไฟภายนอกครับออกนำไปใช้นะครับตัวนี้ก็คือจะชอบตัว ของเนต้านะครับตัวนี้ก็คือชอบมากครับคือแหล่งจ่ายไฟออกนอกรถนะครับ ข้อ 10 ครับ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เนต้า จะดูว่าใหญ่กว่านะครับผม ตัวนี้สามารถใส่กระเป๋าได้2ใบนะครับ ส่วนของออร่านะครับ จะดูเล็กนะครับ ก็ใส่กับรองรับใส่กระเป๋าได้ใบเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็คือจะชอบตัวของเนต้ามากกว่านะครับ ก็คือพื้นที่จะมีใหญ่กว่านะครับ ก็สามารถใส่ตัวฐานรองที่จะเก็บของได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับการนำไป แคมปิ้งมากเลยครับ ตัวนี้ จากการดูนะครับ นี่ครับใส่ได้แค่นี้ที่ใส่ไม่ได้ครับ ถ้าใส่นี้ ปิดไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็จะปิดไม่ได้ครับ ถ้าเกิดใส่อย่างนี้ก็ปิดไม่ได้นะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนใส่ได้แค่ลูกเดียวนะครับ ตัวออร่านะครับ ตัวนี้นะครับ สัมภาระนะครับ ก็ยังน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 11 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือการนอนในรถนะครับ ก็ทั้งคู่นะครับ เปิดแอร์นอนได้นะครับ แต่เนตะนี่สามารถปิดไฟ daylight ได้นะครับ ก็คือจะไม่รบกวนคนอื่นนะครับ จะเหมาะในการนอนในรถมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวของเนตะนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนแรกนะครับ ที่ตัดสินใจซื้อเนตะเพิ่ม เพราะว่าต้องการรถไฟฟ้าขับเที่ยวทั่วประเทศ 77 จังหวัดนะครับ และสามารถนอนในรถไฟฟ้าและแคมปิ้งได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเนต้าวีคันครับ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกทีครับ ในการที่ว่าจะนำรถไฟฟ้าครับ เที่ยวทั่วไทยครับ 77 จังหวัด แล้วก็จะมานอนในรถนะครับ แต่เราจะมีทำคลิปที่นอนในรถของเนต้านะครับ ก็ลองเปิดดู ที่ผ่านมาได้นะครับผม โอเค ถ้าไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรา พบกับคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ